สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวก่อนหน้านี้ท่านได้ฟังการอ่านนั่งซื่อขับทุมขับมายองขับสล่างล่วงพะบางแล้วเมื่อนี้พวกเราจะมานำสเสนอขับดอกดินล่วงพะบางขับดอกดินล่วงพะบางจะมวนและออนโซนแนวเด้นนั้นเสริรท่านรับฝั่งพร้อมกันเลย thank mm -hmm. you ากคามกเป็นความไม่ดีที่มาปา่ปาโทพักที่ขอฝากคากักเราเป็นความไม่ดีที่มาพบแผลพบมีขอ้อตุ้อย ไอ้ไดน้องมาซึ้ลึกไอจะพาน้องก้อยู่ที่ทาเฮมงอ้ใดน้องมาลึกจะพาน้องถก้่ที่ทากระบีก็จะให้น้องขับไปปองไอ้จะนั่งร้องนีเ รักน้องมางจะน้องถึนตายไม่ทิ่งแม่แอ่มทีขอบ้อแถวน้องลมทีขอบอดน,นมน้องตาย คนเดียวรักเอ่ยรักจริงจริงใจเอ่ยใจจริงใจริงแม่คนเดียวน้องอยากกินจิงอาจาไปหาน้องอยากกินปลาอายจะเอาแห่ไปวานอายเลี้ยงน้องกว่าปน้องตัวหมอละนา ไปเวียนใส่กงเขากดกรบพอมาขามพกน้องไปเวียนใสกเขากกรน้องก็สีมพักฟพน้องนึกลักมาแต่ มาเป็นแม่ตึไอ้หลันน้องมาแต่นานที่จะไปใบวานให้มาเป็นแม่จึงที่หลานน้องผู้สมากับผ้าสมตลาดดาลาา I am not ทานไปนั้นทานได้หับฝังขับดอกดินล่วงพะบางข้อครอบใจข้อมูลจากพระนกทะเล่งข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวแควงล่วงพะบางในะคลิปต่อต,ตไปพวกเหาจะมานำสนเสนอขับลำพื้นเมืองประเภทอื่นๆสู่ทานฟังอีกวางว่าทานจะติดตามหับฟังนำกันเนาะ ข้อขอบใจทุกท่านที่ติดตามก่อนจากกันมือนี้อย่าลืมกด subscribe กดไล k e like, กดแชร์และกดกระดิ่งเพส้างต่อเด้อท่านจึงจะได้หับความรู้และข้อมูลดีๆจากพวกเราเป็นประจำและพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี